คือผมไม่ค่อยชอบทวงการการทวงบุญคุณนะครับเพราะถือว่าเวลาเราทำหน้าที่เนี่ยเราทำหน้าที่ให้กับประเทศ พรรคประชาธิปัตย์เป็นเพียงแค่ นักฉวยโอกาสจากสถานการณ์ที่พวกเรารักแผ่นดินต่างหาก เอาเถอะครับเรามาคุยเรื่องคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกัน คุณอภิสิทธิ์บอกว่า เราต้องรักษาความสงบเรียบร้อยด้วยพรบความมั่นคง ไม่ใช่เพื่อกลุ่มคนใดกลุ่มบุคคลหนึ่งนะครับไม่ใช่อย่างที่พยายามที่จะปลุกเร้ากันอยู่ ก็นั่นนะสิครับ การประกาศพรบความมั่นคงและประกาศไม่เลือกกับคนที่เขารักชาตินี่ข้อนี้ก็ผิดแล้วครับท่านนายก การที่มาอ้างว่าประกาศพรบความมั่นคงเพื่อใช้กับคนทุกกลุ่ม และประชาชนที่เขาบริสุทธิ์ที่เขาไม่ได้ทำร้ายในเรื่องความมั่นคงของรัฐแต่ยังเสริมสร้างความมั่นคงของรัฐท่านมาประกาศพรบความมั่นคงครอบการชุมนุมแบบนี้ได้อย่างไรครับ คุณอภิสิทธิ์บอกว่าการใช้สิทธิของประชาชนต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เพราะเดี๋ยวจะอ้างว่า พอของตัวเองก็อ้างเรื่องหนึ่งแล้วก็ชุมนุมได้แต่พอพอเป็นของคนอื่นนั้น ทำไม่ได้เหมือนกับว่าพอเป็นพันธมิตรทำได้เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงทำไม่ได้ตำรวจต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ผมอยากจะเรียนก่อนเลยว่าการชุมนุมของพันธมิตรเนี่ยชัดเจนในตัวเองว่าเราไม่ได้แสวงอำนาจเพื่อกลุ่มของตัวเองใช่ไหมครับนี่คือข้อแรกเลย และเราเรียกร้องอยู่ตอนนี้ก็คือเริ่มต้นจากให้รัฐบาลทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติและรักษาดินแดนแต่รัฐไม่ทำเราจึงยกระดับเป็นการให้รัฐบาลรับผิดชอบด้วยการลาออกใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่า ในขณะที่คนเสื้อแดงการเคลื่อนไหวทั้งหมดเพื่อแสวงหาอำนาจเข้ากลุ่มตัวเองใช่ไหมมีพรรคการเมืองที่พรรคเป็นพรรคเพื่อไทยอยู่ในรัฐสภามีคุณทักษิณหนุนหลังและหนุนหลังทักษิณในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเป็นการช่วงชิงอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่ออำนาจของตัวเองต่างกันอย่างสิ้นเชิงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยังไม่รู้ได้อย่างไร ที่น่าสนใจครับ คุณอภิสิทธิ์พูดประโยคนี้มาเนี่ย โดยยังไม่เข้าใจเลยว่าสิทธิในการชุมนุมสงบและปราศจากอาวุธนั้นเป็นหลักประกันที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งต่างจากคนเสื้อแดงที่เขามีอาวุธสงครามใช่ไหมครับอยู่ในการชุมนุม มีการเผาบ้านเผาเมืองของการชุมนุมที่นี่ยางสักเส้นยังไม่เคยเผาเลยครับพี่น้อง แล้วการชุมนุมของคนเสื้อแดงเขาไม่กล้าเลยนะครับจะเอารั้วลวดหนามมากั้นแต่กับผู้หญิงคนที่รักชาติและมีแค่มือตบต้องเอารั้วลวดหนามมากั้นหนึ่งการหนึ่งเลนในช่องการจราจร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องมาฟังคลิป สิ่งที่ท่านนายกพูดว่าประชาชนอย่าว่าแสนคนเลย หนึ่งคนก็ต้องฟังใช่ไหม คือผมเคยบอกว่าต้องเปิดจนกว่าคุณอภิสิทธิ์จะรู้จักคำว่าอายครับ ว่าการที่ท่านอยู่ในสภา ท่านเรียกร้องรัฐบาลคุณสมัครให้ฟังเสียงประชาชนที่เขาใช้สิทธิในการชุมนุมบริเวณเดียวกันกับที่นี่เลยเหมือนกันกับที่นี่ ท่านยังบอกให้ท่านนายกสมัครฟังเสียงประชาชนรับผิดชอบด้วยการลาออกครับ เพราะ ท่านอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกท่านเรียกร้องให้ยุบสภาแต่ท่านหยิบยกเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมว่านักการเมืองต้องมีมาตรฐานสูงกว่ากฎหมายนั่นหมายถึงต้องมีสำนึกและความรับผิดชอบทางการเมือง ไปฟังอีกสักครั้งหนึ่งครับกับคนต่อ เชิญครับ
ที่จะมีประชาชนจะหนึ่งคนหรือจะแสนคน ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเอง ไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีข้อสงสัยว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น อาจจะแค่บกพร่องผิดพลาด ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของประชาชน หรือเลวร้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน จริงครับ ปัญหาเหล่านี้มีกระบวนการทางกฎหมาย แต่ท่านดูเถอะครับ ทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่รอให้กฎหมายจัดการครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสำนึกหรือความรับผิดชอบของนักการเมืองที่เขาบอกว่ามันต้องสูงกว่าคนธรรมดา มีเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง ท่านยกตัวอย่าง กรณี ของเกาหลี นั่นแค่คิดนโยบายนะครับ ว่าจะต้องเปิดการค้าเสรีเอาเนื้อวัวจากอีกประเทศหนึ่งเข้ามานะครับ คนลุกฮือขึ้นมาเป็นแสน เขาลาออกทั้งคณะ ผมว่าอายุรัฐบาลเขาสั้นกว่ารัฐบาลนี้นะครับตอนที่เขาตัดสินใจอย่างนั้น ใครเคยอยู่ในประเทศประชาธิปไตยในยุโรปในสหรัฐจะทราบ อย่าว่าแต่รัฐมนตรีเลยครับสสสวบางทีมีเรื่องอื้อฉาวส่วนตัวลาออกครับ
พี่น้องที่เคารพครับ วันที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่พูดถึงเรื่องช่องการจราจรแม้แต่น้อยแม้แต่ประโยคเดียวเลย วันนี้พอเป็นนายกลุกแก่อำนาจ ลืมคำพูดตัวเองที่ตอนเป็นฝ่ายค้านจนหมดสิ้น เป็นนักการเมืองตระบัดสัตย์ต่อเจตนารมณ์ของตัวเองมันน่าอายไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าการชุมนุมต้องไม่ให้กระทบต่อสิทธิคนอื่นไม่เช่นนั้นทุกฝ่ายก็จะละเมิดการชุมนุมต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วย พี่น้องที่เคารพครับ การที่เรามาชุมนุมอยู่ตรงนี้เนี่ย เราต้องการแสดงการอารยะขัดขืนให้รัฐบาลทำหน้าที่ปกป้องประเทศ ถ้าเราจะผิดกฎหมาย มันก็ผิดพรบการจราจรแค่นั้นใช่ไหมครับ ซึ่ง โทษก็คือปรับ ก็ปรับมาสิ แต่ไม่ใช่พรบความมั่นคงครับพี่น้อง เพราะ มาตรฐานเรื่องพรบความมั่นคง มันต้องพูดถึงอะไรก็ตามที่เคลื่อนไหวเพื่อ ทำให้ความมั่นคงของรัฐ สั่นคลอนเช่น การเปลี่ยนแปลงการปกครอง ทำนอกรัฐธรรมนูญแต่เราเรียกปกป้อง อธิปไตยของชาติและรักษาดินแดนของประเทศไทยนี่คือการชุมนุมเพื่อความมั่นคงของชาติต่างหาก เขาบอกว่าการชุมนุมไม่ควรจะพยายามอ้างหรือสร้างเงื่อนไขการท้าทาย หรือจะทำให้เกิดการปะทะ ต้องเคารพ ส่วนรวม อย่าสร้างเงื่อนไข พี่น้องครับคนสร้างเงื่อนไขไม่ใช่เราเพราะเราอยู่กับที่แต่คนที่กำลังสร้างเงื่อนไขขอพื้นที่คืนคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะต่างหาก ตอนเป็นฝ่ายค้านไม่เคยมีสักประโยคเดียวว่าการชุมนุมพื้นที่เดียวกันนี้ต้องขอคืนพื้นที่การจราจรวันนี้อยากได้พื้นที่การจราจรเราให้เลยครับตรงนี้พื้นที่หนึ่งเลนของท่านเกิดจากรั้วลวดหนามอัปลักษณ์ที่สุดที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับการจราจรทำเนียบรัฐบาลเอาออกวันนี้ได้เลยหนึ่งเลน พี่น้องเชื่อไหม ด้านเนี่ยถนนอีกด้านหนึ่งคลองทำเนียบไอ้คลองประดุงนี่นะครับกรุงเกษมเนี่ยมีถนนอีกด้านหนึ่งเนี่ย เขาเอาไว้ให้กับ นักการเมืองเอาไว้เข้าประตูด้านข้างตรงนี้เท่านั้น เพราะกลัวมันไม่โก้ ท่านก็เปิดให้ข้าราชการเขาใช้สิครับมันจะได้รถไม่ติดนี่ก็สองแล้ว สาม นอกจากรั้วลวดหนามหนึ่งเลนแล้วเนี่ยอยากได้สองเลนใช่ไหมครับตำรวจที่อยู่หลังรั้วลวดหนามอีกหนึ่งเลนทำไมท่านไม่ถอยออกไปถึงฟุตบาทเล่า แค่นี้เนี่ยนะครับอิคคิวซังยังฉลาดกว่าท่านนายกเลย ไม่น่าล่ะ ท่านพลตรีจำลองศรีเมืองนี่นะครับเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นท่านให้สโลแกนใครขนาดนี้ว่าไม่ แสดงว่ายังจำไม่ได้ เอาใหม่ไม่ฉลาด นี่ครับ ทำไมคิดกันง่ายๆแค่นี้ไม่ออกและจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี และข้อสำคัญครับ ผมไปสัมภาษณ์นักข่าวต่างประเทศเขาสงสัยกันใหญ่เลยว่าทำไมประกาศพรบความมั่นคงผมบอกว่าเพราะเขาเห็นว่าเรา ถ้าเราไม่ให้ถนนสองเลนประเทศจะไม่มั่นคง รัฐจะไม่มั่นคงจะสั่นคลอนทันทีถ้าเราไม่ได้สองถนนสองเลนนี้ มันน่าขายขี้หน้าไปทั่วโลกครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับท่านนายกก็มาเรื่องใหม่บอกว่า พันธมิตรเรียกร้องให้รักษาอธิปไตย เรื่องเขตแดนนั้นมีความละเอียดอ่อนมาก อยากให้คนที่เขาทำหน้าที่เนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ไม่ใช่ในสิ่งที่เรามาพูดเนี่ยนะครับ เราอยากให้โอกาสคนที่เขาทำหน้าที่จริงๆได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถพี่น้องครับ ก็เรามาที่นี่เราขัดขวางเขาที่ไหนล่ะเรามีแต่ส่งเสริมให้เขาทำหน้าที่ครบถ้วนบริบูรณ์มากขึ้นต่างหาก และที่เรามาที่นี่เพราะรัฐบาลไม่ทำหน้าที่ต่างหาก ถ้าทำหน้าที่เราจะมาที่นี่ทำไมเล่าใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วเราให้กำลังใจทหารไหม เราก็ให้กำลังใจเราขนคาราวานสิ่งของมากมายไปให้ทหารทหารเขาก็ดีใจและมีขวัญกำลังใจอย่างยิ่งครับท่านนายกครับ พี่น้องครับ แต่ประชาชนที่เนี่ยเราส่งเสริมให้ทหารทำหน้าที่ แต่รัฐบาลต่างหากที่เอา เอ็ม โอ ยู ไปครอบทหารว่าห้ามใช้กำลังผลักดันมาเป็นระยะเวลาเป็นสิบปีปัญหาจึงบ่มเพาะและ ฝังรากลึกจนกลายเป็นปัญหาร้ายแรงที่ทหารกัมพูชายิงอาวุธสงครามใส่ราษฎรไทยในวันนี้ใช่ไหมครับพี่น้อง ไม่ใช่เราหรอก มันเป็นปัญหาที่รัฐบาล ประการถัดมา ท่านนายกก็บอกว่า คนที่รับผิดชอบเนี่ยรัฐบาล บริหารไม่ให้เกิดการปะทะกันเพื่อไม่ให้ถูกยกระดับเป็นองค์การระหว่างประเทศ ก่อนหน้านี้พันธมิตรบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้า องค์การสหประชาชาติมาแทรกแซงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันจันทร์ เราจะต้องไปรายงานต่อ องค์การคณะมนตรีความมั่นคงแห่งองค์การสหประชาชาติพันธมิตรจะรับผิดชอบไหม พี่น้องครับ ผมว่ามันเป็นคำกล่าวที่ทุเรศที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาครับ พี่น้องครับก่อน